สวัสดีครับ พี่น้องครับ อุ้ยวันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
เรามาทำอะไรเอ่ย
พวงมณี ถือกระเป๋า
มาออกรถค่ะ
เรามาทำอะไรนี่
มา
มาวันนี้เป็นวันดี เอาเบนซ์
วันดีวันวันอะไรพ่อวันคริสต์มาสใช่ไหมคะวันนี้
นะครับ
ใช่วันนี้
ถือดีๆ
เราก็เลยมาฉลองคริสต์มาสที่นี่
มื้อนี้วันคริสต์มาสพี่น้อง
วันดี
วันคริสต์มาสนะครับ วันคริสต์มาส วันคริสต์มาส
วันนี้เรามาที่
ก็เลย
โอ้พี่หนุ่ยคือมาพามาสวนไอ้ศูนย์โตโยต้า
อมตะนคร มาดูอะไรใช่
มาออกรถเหรอพี่หนุ่ยเหรอ อ๋อ พี่หนุ่ยออกเองใช่ไหม
วันนี้
ใช่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราก็เลยหาของขวัญหาหนี้ให้กับตัวเองอีก
อุ้ย
เพราะว่าไม่มีดอก
อ๋อ ของขวัญ
ใช่
ของขวัญคริสต์มาสพ่อกานต์ชัยนะครับผม
พี่น้องมาซอยกันซื้อในเรื่อง
ได้ชื่อแล้ว
ชื่อว่า
ชื่อว่า
โคตรรวยทรัพย์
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 นี่
อ่าโคตรรวยทรัพย์โคตรรวยทรัพย์ นี่ไง
แฮม
โคตรรวยทรัพย์แย่งอีก
รีเจนเดอร์
คุณพ่อหนูเห็นแค่เจ้าแก่
ผมมันต้องกดกุญแจก่อน มามาทางนี้
สแกน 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 สแกนให้ยังอะ
อันนี้คือรถประจำตำแหน่งผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ
ปาด
้ ผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์ป๊าด
อลังการมากเลย โบแดงมาแล้วพ่อโบแดง
โอ้เดี๋ยว
โบแดงมาแล้ว โอ้
วันนี้คนเยอะมากออกรถเหมือนไทยบ้านข่อยกันมาออก
บ่
เราก็ต้องยืนตรงนี้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ ตำแหน่งมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละ
เบสใครจะถ่ายให้
โอเคผมถ่ายให้ครับ
เอาเธอถ่ายได้ไง
นี่ไงสองมือ
ก็ไม่ได้ถึง
ได้อยู่
วางดีกว่าไม่ต้องถือหรอก เออ เซลล์ก็ต้องยืนข้างๆเนาะ
ระวังโบจะคานคานลง
นี่อะ
ให้ลูกค้าถ่ายก่อนค่ะ
อ่าใครถักก่อน โอเค
ยอดมากพ่อ
โอเคไหม
โอเคมากค่ะ
เฮ้ยแคปรูปให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
กล้องผมนะครับ กล้องผมหน่อย
เหมาะสมมากค่ะพ่อ
โอเค โอเคครับ
วัน
อันนี้มอบ
อันนี้
วันนี้
ให้พ่อค่ะ
แสดงความยินดีเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
แสดงความยินดีให้พ่อ
เอาถ่ายถ่ายถ่ายเธอต้องยืนนู่นสิ
ป้า เอาเหรอคนละมุมเหรออ๋อ
จะได้
วันนี้เรามาในธีมชุดสีน้ำเงิน
เอออย่างเงี้ย
โอเค
โอเคไหมเบนซ์
โอเคพ่อได้แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ยินดีกับพ่อนะคะ
เออยินดีกับพ่อนะคร
ผู้ได้อยากถือัเลขซื้อเอาเด้อนี่
บ โอ้ ออกแล้วเมื่อวานนี่ โอ
ไม่เขาเขาส่งให้แล้วเมื่อวานแต่เราไม่ได้ซื้อ
้
มาจอยมา
ออกต่างประเทศไปแล้วเมื่อวาน
ถ่ายถ่ายให้น้องจอยด้วย
ไปครับ
พ่อมันสวยมากเข้าเข้ากัน
มา
ยืนข้างพี่กันใช้ได้ไหม
ก็ไม่เห็นหน้ารถ
คนละขางเลย
เอาเอาเอาอย่างนี้ไม่ต้องเห็นหน้ารถ
เห็นเห็นต้องเห็น
อะขยับเข้ามาอีกนิดนึง โอเคไหม
นี่นะคะ นี่คือผู้ดูแลพ่อ
ดีแล้ว
เดี๋ยวแรกว่า
มันพากูคิดดี
กล่องผมน้ำแดงกล่องผมนะครับ
เอากล้องรถ
โอเคหนึ่งสองสามโอเคโอเคครับ
โอเคไหม วันนี้ก็ขอบคุณ
ยินดีกับพ่อนะครับ
มามาพ่ออย่าเพิ่งพ่อพ่อใครยังเนี่ย
เดี๋ยวให้เบนซ์แคปให้ เอามาแท้ที่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวหนูขอกล้องหนูนิดนึงนะคะ
เบ็ดมันตรงบ่เบ็ดงามบ่
โอเค ได้อยู่พ่อได้อยู่
นุ้ยถ่าย
สวยค่ะ
อ่าโอเค เอาถ่ายเดี๋ยวให้พ่อหน่อย
กล้องหมูนิดนึง ขอกล้องหมูนิดนึง
อ่า
ขอกล้องหมูหน่อยนะคะ เดี๋ยวไม่มีรูปส่งก็จะ
อ่าหนึ่งสอง ขยับหน่อยค่ะ ขยับหน่อย ถ่ายตรงๆเลยครับถ่ายตรงๆ
พี่ถ่ายแล้วเนี่ย
หนูขยับมาหน่อย เอา
อ๋อเห็นข้างรถด้วย เอ้าป๊าดยินดีกับพ่อกานต์ชัยครับ ออกรถใหม่บัดนี้ผมก็สิได้ขับรถตู้เพิ่นก็สิขับ Fortuner เด้บัดนี้ โอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็จะไปกับพวงมณีผมก็จะได้ขับรถตู้คนเดียว พ่อก็จะไปกับพวงมณีผมก็จะคนรถตู้คนเดียวได้บัดนี้
เอาพ่อถ่าย
ด้วยเหรอ
พี่หนุ่ยส่งให้พ่อแหน่เด้อครับ
ได้
เอ๊
เอาพ่อถ่ายเดียวพ่อเอาท่าเมื่อกี้นี่ละ
ถ่ายด้วยทุกคนถ่ายไหมคะ นี่ทุกคนไม่ถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายเดี๋ยวแล้ว
ใช่
อย่างนี้เหรอ
แมน
อย่างนี้อ่ะเกิดละ
ใช่
ยินดีกับพ่อด้วยนะครับ นี่
สุดยอดมาก
ภาพมันจะสวยไหม
สวย
สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาชมข้างในนะ
เฮงๆปัง
สมาชิกท่านไหนจะถ่ายรูปกับพี่การชัยไหมคะ
ๆนะครับ
เดี๋ยวจะช่วยถ่าย
ไม่เป็นไร
พี่การ
ถ่าย
ค่ะ
ชัยไม่ถ่ายกับเดอะแก๊งเหรอเดี๋ยวหนูถ่ายให้
แล้ว
ฮะ ถ่ายกับใคร
โอเค
เออเออทุกคนมามามา
อ่า
อย่าอย่าผลักป้ายแดงเกินก็พอ
อ่ะ โอเค
ข้างละสองคน ข้างละสองคน มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามเห็นเคยถ่ายทุกคน
ขยับมาอีกหน่อย เออ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามมาอยู่ฝั่งนั้นให้หมดค่ะจะได้เห็นรถด้วย
โอ้โห
อ๋อ
สวยมันสวยไหมล่ะเบนซ์
สวย
อ่า
อะไรวะ
คนนึงมาอยู่ตรงกลางได้ไหมคะ
พี่เขาอะสวย
ย่อตรงกลางใช่
อ่ะย้ายย้ายเออ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเค
เอาขอบคุณทุกกำลังใจ
เฮงเฮงปังปังๆ นะครับ
เดี๋ยวเราเอาขึ้น
เฮงเฮงปังปังเอาพ่อบีบบีบจาได้บ่เนี่ยขึ้นบีบแต่ได้บ่เนี่ย
ฮะเดี๋ยว
บีบแต่ปิ๊กปิ๊กไหม
ให้ขึ้นก่อน
เอาเลิกเอาใช่ไหม
กุญแจ
ยังไม่เก้าอีกแปดนาที
โอ้ยแปดนาที
อีกแปดนาทีฮะ
พ่อก็ขึ้นแล้วก็
ทำท่าจะเด็ดมาก
บีบแต่แต่
อ่า
เก้านาทีก่อนนะเก้าห้าเก้าก่อนนะ
จ้าจ้าจ้าทำท่าก่อนนั่นล่ะ
เก้าโมง
เออ ปรับบอให้มันเหมาะกับกับพ่อ
ไหม
สูตร สูตรบอแหม
มันโอเคแล้วนะ
อืม
โอ
สูตรออกสูต้รเขา
โอ้ย เป็นไฟฟ้าพร้อม
แมน
โอ้
โคตรรวยทรัพย์
สูตรออกสูตรเขา
โคตรรวยทรัพย์
มันขึ้นลงได้
วันนี้ต้องขอบคุณ ความขยัน
อืม
ขอบคุณองค์กรดีๆ ที่มีงานให้ทำขอบคุณบอสโจ ซอนุชขอบคุณ FC พลังเงียบ ขอบคุณอีหลาอุ๋งอิงน้ำ
อืม
ที่ทำให้มีวันนี้ ถ้าไม่มีบุคคลกลุ่มนี้ก็จะไม่มีแบบนี้
อืม
ขยันเข้าไว้ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
จึงจึง
ตึงตึง
ขอบคุณขอบคุณมากมายเลย
เออ
ที่แรกไม่เอาเลยดิ
ก็ว่าอยู่
กะว่าอยู่
อืมที่แรกไม่เอา
อืม
เออรำคาญเซลล์
อุ้ย
ก็เลย
รำคาญเซลส์ว่าซั่นว่า
อันนี้อันนี้บอกบอกข้างหลังทำยังไง
รำคาญเซลล์
นี่
รำคาญเซลล์
รำคาญ
นี่
มาก
เซลส์
แล้วมันถ้าขึ้นลงมันจะปรับอันนี้ได้พ่อ
เออ
ไฟฟ้านะคะ
อันนี้
ไฟฟ้า
ขึ้นลงก็ได้
เออ ขึ้นลงได้เป็นน้อง
เราจะช่วยอธิบาย
เออเลิศ
ใช่
เราจะช่วยอธิบายแก
โอ
อืม้
อันนี้เลื่อนเข้าออกนะ
เออพ่อไอ้เซลทำงาน
รำคาญเซลส์
พอแล้วพอแล้วเออ
นี่นะ
ได้แล้ว
เซลส์โทร
อัน
หลัง
ตามบ่อย
นี้รู้แล้ว
อันนี้ขานะ ขึ้นลงตรงนี้
เออ
อันนี้พนักพิงนะคะ โอเคค่ะ ฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงหน้านะคะ
วันนี้เพื่อนก็สิไปปูปูห่มไม้ได้วันนี้
อันนี้เซ็นเซอร์นะ
อืม
เซนเซอร์คืออะไร
ปูเหมือนพี่จะสวย
เซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์รอบคัน
เออสวยสวย
ต้องเปิดให้มันเขียวตลอดนะ เซ็นเซอร์นี้นะ เผื่อหัวเข่าไปโดนนะคะโอเคพับเก็บกระจกตรงนี้เดี๋ยวอุปกรณ์ที่ค้างไว้จะมากระจกต่อไปเวลาล็อกรถมันจะพับกลางให้อัตโนมัตินะคะ ค้างกล้องบันทึกหน้าหลัง ค้างโลโก้
ห้ามเลื่อนกระจกเจ็ดวัน
กล่องรอบคันเด้ออะ
เจ็ดวัน
อันนี้เพื่อนแถมอะไรบ้างคะนี่
เจ็ดวัน
อ่าจอยแถมฟิล์มรอบคันกันสาดเบ้ามือจับแบบสปอร์ตนะคะ กล้องบันทึกภาพหน้าหลัง
อืม
อ่าโช้คอัพ
สตาร์ทโอ้สตาร์ทตัวนี้
โช้คอัพฝากระโปรงหน้า ชุดกันโคลนซุ้มล้อ
ใช้กล่องติดระบอ
อืม
สวยมากเลย
ค่ะ
กล่องติดระบอ
กล้องยังไม่ติดค่ะ พอดี
ต้องให้ไปติดเองไหม
โทรมาเมื่อวาน บอกว่า
อืม
เผื่อพ่อไปกับเด็กล่ะ
จะรับรถวันนี้
อืม
ไม่ได้
เผื่อไปกับโน่นนั่นนี่ไม่ต้องไปติดหรอกเออไม่ต้องไปติดหรอก
ไปกับเด็กเขาก็ไม่ติดหรอกเนาะอ่ะได้กี่นาทีละ
โอเค โอเค
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
มีค้างรายการ
เจอกันชุมพวงวันนี้ เดี๋ยวเอารถไปให้ซ้อกับบอสกับผู้หลักผู้ใหญ่เจิมให้นะครับผม
อ่า เจิมก่อน
กี่นาทีละ
พี่หนุ่ยจังอาทิตย์ละนี่หนุ่ยมันมันอันกลมๆเอาเลื่อนเอาเลื่อนเอาเลื่อนกลมๆมาหน่อย
หาแปดหาเก้า
เออแปดนาทีโอเค
พอดีเลยครับ
อ่ะ ขอบคุณมากมายนะครับ
ผู้ใดอยากได้รถก็ติดต่อเซลล์ได้นะครับ ที่
พี่จอยค่ะ
จอยนะครับ
พี่จอยขอเบอร์โทรหน่อยสิ
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ เจ็ดเจ็ดแปด สองแปดเจ็ดเจ็ดค่ะ
ขาประจำสามคันละ
ดูแลดีมาก
สามขั้น
อืม
เดี๋ยวพวงมณีก็จะมีข่าวดี
ในรอบ ในรอบหนึ่งปีครึ่ง คันนี้เป็นคันที่สาม
โอ
ใช่ไหม
โอ้
้หนึ่งปี
ใช่ค่ะ
ปีครึ่ง
ครึ่ง
บอกเซลล์ว่าไม่ได้อยากได้รถหรอกแต่ว่าช่วย เพราะว่าอยากให้เซลล์ปิดยอดปี
ไม่ คนเราถ้าไม่อยากได้มันก็ไม่ซื้อหรอก
เออ
ถึงเซลล์จะขายไม่ได้สักคัน
บิวขนาดไหน
เออ
ถ้าเราไม่อยากได้มันก็ไม่ซื้อนะ อันนี้เราอยากได้
บอก บอกว่าไม่ซื้อแล้วนะ
เออ
ไม่ซื้อแล้วพอแล้วสามคัน แต่เมื่อเช้าเห็นคันนู้น ถามว่าซื้ออีกดีไหม
เราสิมีเรามีสวนเด้
อันนี้จะซื้อเงินสด
ได้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวงวดนี้แหละ
ไป
ล้านสอง
ล้านเจ็ด
ล้านสอง
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยินดีกับรถใหม่ด้วยนะคะ